สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก Thamtamjai ทุกคนครับเรานี้อยู่ผมต้าเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ครับผมจะมาแนะนำกล้อง Action Cam ที่น่าเล่นมากๆครับในปี 2020 นี้นะครับ
ก่อนจะดูคลิปอย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารจากเรานะครับ
ต้องบอกก่อนว่ากล้องตัวนี้มันเปิดตัวตั้งแต่ปี 2018 แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าในปี 2020 เนี่ยผมเห็นราคามือ 2 มันค่อนข้างน่าเล่นเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากเข้าวงการกล้อง Action Cam นะครับอยากเริ่มต้นกับแบรนด์ที่มีชื่อเสียงอย่าง GoPro นั่นเองนะครับ ซึ่ง GoPro รุ่นที่ผมจะมาแนะนำก็คือรุ่น GoPro 2018 นั่นเองนะครับ ซึ่งความน่าเล่นของมันเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับ และราคาปัจจุบันก็ไม่ถึง 4,000 บาทแล้วนะครับ ผมเห็นในตลาดมือ 2 ก็ประมาณ 3,000 ต้นๆ ถึง 3,000 กลางๆนะครับ เท่านั้นเองก็ได้ GoPro ที่มีประสิทธิภาพครบครันนะครับ พร้อมสามารถถ่ายวิดีโอได้ถึง 4K เลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ โอเคครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่า GoPro Hero 2018 เนี้ยนะครับมันไม่มีมือหนึ่งขายแล้วนะครับต้องไปหามือ 2 เอา ซึ่งก็ไปตั้งรับกันได้ในกลุ่มGoPro Market ประเทศไทยนะครับซึ่งไอ้เจ้า GoPro ตัวเนี้ยที่ผมบอกว่ามันน่าเล่นเพราะตรงไหนรู้ไหมครับมันสามารถอัพเฟิร์มแวร์เป็น GoPro 5 ได้ เนี่ยแหละคือจุดที่น่าเล่นมากๆนะครับ ซึ่งตอนที่เจ้า 2018 ตัวนี้เปิดตัวมาใหม่ๆนะครับ มันตัดฟังก์ชันหลายอย่างออกไปพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น GPS ที่ไม่มีนะครับ ไม่สามารถต่อไมค์เพิ่มได้นะครับ การถ่ายภาพก็จะลดความละเอียดเหลือแค่ 10 ล้านพิกเซลเท่านั้นนะครับ รวมถึงไม่สามารถอัดวิดีโอแบบ 4K ได้นะครับ หรือ 2.7K ก็อัดไม่ได้ ซึ่งตอนนั้นน่ะมันอัดคุณภาพสูงสุดได้ที่ 2K เท่านั้นกับ Full HD ซึ่งหลังจากอัพเฟิร์มแวร์เป็น GoPro 5 แล้วนะครับ มันสามารถทำทุกอย่างได้เหมือน GoPro 5 แทบจะทุกฟังก์ชันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น GPS นะครับ โหมด Night Burns นะครับ time lapse การถ่ายแบบมีการสั่นที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งหลังจากที่อัพเฟิร์มแวร์เป็น GoPro 5 แล้วนะครับ มันก็สามารถอัดวิดีโอได้ถึง 4K 30 fps กันเลยทีเดียว ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วนะสำหรับกล้องราคาแค่นี้นะครับ ใครที่อยากจะซื้อกล้องตัวแรกนะครับ อยากเข้าวงการ Action Cam ตัวแรกผมแนะนำว่าตัวนี้น่าเล่นดีนะครับ ตัวนี้คือโอเคเลยสำหรับใครที่อยากเข้าวงการเป็นเครื่องแรกนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูในเรื่องของตัวเครื่องรอบๆกันก่อนละกันนะครับ โอเค เริ่มต้นกันที่หน้าตาครับ ซึ่งเจ้าหน้าตาของ GoPro Hero 2018 นี้นะครับ จะเหมือนกับ GoPro 5 เดะเลยนะครับ GoPro 5 GoPro 6 GoPro 7 สามารถใส่ Accessory ด้วยกันได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความดีงามของมันก็ถือว่าดีมากครับ เพราะว่าตลาด GoPro ในประเทศไทยค่อนข้างเติบโตเป็นอย่างมากนะครับ การหาอะไหล่ Accessory เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายมากๆนะครับ ในตลาดมีให้เลือกหลายราคาทั้งของแท้ทั้งของเทียบสามารถไปเลือกหากันได้นะครับ หน้าตาโดยภาพรวมของมันก็ประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็จะมีในเรื่องของปุ่มนะครับด้านบนตรงนี้นะครับ ไว้สำหรับอัดวิดีโอนะครับ ก็จะกดตรงนี้ 1 ครั้งแล้วก็กดอีก 1 ครั้งเพื่อหยุดนะครับ มีในเรื่องของจอแสดงผลที่เรียกได้ว่าคมชัดดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะออกมา 2 ปีแล้ว แต่ว่าจอแสดงผลตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีใช้ได้เลยนะครับ ด้านซ้ายของตัวเครื่องครับก็จะมี สัญลักษณ์บ่งบอกครับว่านี่คือ GoPro Hero นั่นเอง ตรงนี้เป็นถาดครับสามารถถอดออกมาได้นะครับ ซึ่งถ้าถอดออกมาแล้วนะครับมันคือ USB-C นะครับกับ HDMI นั่นเองนะครับคุณสามารถต่อแยกได้นะครับหรือจะชาร์จแบตกล้องนะครับหรือจะชาร์จ power bank อะไรเงี้ยก็สามารถทำได้ในการต่อพอร์ตผ่านพอร์ต USB-C ตรงนี้นะครับส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับก็ใส่ตรงนี้นะครับปึ๊บแล้วก็จะมีที่เรื่องของใส่ micro SD card นะครับก็จะใส่ตรงนี้นะครับผมบวกกับแบตเตอรี่ที่สามารถใช้ร่วมกันกับ GoPro 5 GoPro 6 รวมถึง GoPro 7 ได้นะครับก็ถือว่าสะดวกมากเพราะว่าเวลาหาซื้อแบตเนี่ยมันหาซื้อง่ายนะครับเพราะว่าพวก GoPro 5 6 7 เนี่ยมันเป็น GoPro ที่ mass มากๆนะครับการหาอุปกรณ์ accessory ต่างๆเนี่ยจึงทำได้ง่ายนะซึ่งตัว 2018 มันก็ใช้ accessory ร่วมกันเพราะฉะนั้นมันเลยน่าเล่นมากๆครับในเรื่องของราคาสำหรับในเรื่องของฟังก์ชันตัวกล้องนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกครับว่าตัวกล้องอันนี้ผมอัพเฟิร์มแวร์เป็น Hero 5 แล้วนะครับซึ่งวิธีการอัพเฟิร์มแวร์เป็น Hero 5 เนี่ยสามารถหาได้ตาม YouTube เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันใครที่มีตัวนี้อยู่แล้วยังไม่รู้ว่ามันอัพได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ทำง่ายมากๆครับขั้นตอนประมาณ 10 นาทีก็กลายเป็น GoPro 5 แล้วนะครับสะดวกมากๆ interface หน้าจอเนี่ย UI อาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนพวก GoPro 7 หรือ GoPro 8 นะครับแต่ว่าโอเคละโดยภาพรวมมันก็ใช้งานได้ดีนะครับสามารถเลือกโหมดวิดีโอตรงนี้ได้นะครับสามารถอัดวิดีโอได้สูงสุดถึง 4K นะครับแล้วก็ 2.7K 2.7K อัตราส่วน 4:3 อัดวิดีโอแบบ 2K Full HD นะครับแล้วก็ 720p นั่นเองนะครับซึ่งค่า default ส่วนใหญ่ที่ผมใช้ก็จะเป็น 1080p นะครับ FPS สามารถเลือกได้นะครับก็คือสูงสุดที่ 120 เฟรมเลย ในการอัดวิดีโอแบบ Full HD ซึ่งตรงนี้มันเหมาะกับคนที่ชอบทำคลิป slow motion นะครับหรือเอาไปยืดภาพอะไรต่างๆเนี่ยภาพมันจะ smooth นะครับเนื่องจากมันสามารถทำ frame rate ได้สูง แต่ว่าถ้าค่า default ทั่วไปในการใช้งานของผมไม่ใช้ 30 ก็ใช้ 60 นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของ FOV นะครับหรือ Field of View เนี่ยก็คือการเลือกว่าจะให้กล้องเนี่ยมีความ wide แค่ไหนนะครับซึ่งกว้างสุดเนี่ยก็คือ Super View นั่นเองนะครับมันจะกว้างมากๆแต่ว่า distortion ก็ค่อนข้างเยอะตามมาด้วยนะครับผมแนะนำนะถ้าใช้งาน GoPro ไม่ medium ก็ wide เนี่ยแหละกำลังดีนะครับมากกว่านี้รู้สึกจะ distortion ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ค่า default เวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมามันจะเป็น wide นะครับผมปัดมาทางขวาครับจะมาพร้อมกับในเรื่องของ Pro Tune นั่นเอง Pro Tune คืออะไรนะครับ Pro Tune คือคล้ายๆโหมดในเรื่องของการ set up ภาพเองก็คล้ายๆโหมด manual นะครับในการใช้งานซึ่งถ้าใครเล่นกล้องอยู่แล้วก็จะรู้ดีนะครับว่าสามารถ setting ยังไงได้บ้างก็ปรับได้ทั้ง white balance นะครับ ISO speed shutter นะครับต่างๆหน้าถัดมาครับเป็น Video Stabilization นะครับหรือวิดีโอแบบกันสั่นนั่นเองซึ่งตัวนี้พออัพเฟิร์มแวร์ Hero 5 มาก็สามารถกดเปิดหรือกดปิดได้นะครับก็แนะนำว่าถ้าใช้งานก็เปิดดีกว่าเพราะว่าจะได้ภาพที่นิ่งแล้วก็ smooth มากขึ้นนั่นเองนะครับในเรื่องของ Auto Low Light นะครับเวลาเราเข้าพื้นที่ที่มันมืดนะครับหรือส่วนมืดส่วนสว่างเนี่ยมันจะปรับแสงอัตโนมัติได้เร็วกว่าเดิมนะครับถ้าหากเปิดแต่ถ้าไม่เปิดเนี่ยมันก็ปรับได้นะแต่ว่ามันจะช้าหน่อยแค่นั้นเองนะครับหน้าสุดท้ายก็เป็น Manual Audio Control นะครับก็คือจะให้เลือกนะครับว่าเราจะเน้นเสียงแบบตัดลมนะครับหรือเสียงแบบสเตอริโอซึ่งผมแนะนำว่าถ้าเราไปถ่ายที่มีลมเยอะๆนะครับอาจจะไปถ่ายบนภูเขาหรืออะไรเงี้ยก็ตั้งเป็น แบบตัดลมดีกว่า แต่ถ้าไปถ่ายแบบห้องเงียบๆนะครับอยากให้เสียงแบบคมชัดเสียงพูดชัดเจนก็แนะนำเป็นสเตอริโอนะครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถเปิดปิดได้ด้วยโดยการกดตรงนี้แค่นั้นเองนะครับการใช้งาน interface ต่างๆ มัน friendly กับ user มากๆนะครับสำหรับ GoPro ปัดข้างบนลงมานะครับก็จะเป็นการเลือกในเรื่องของการ Connect ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Connect กับพวก Smart Remote นะครับก็คืออันนี้ นะครับสามารถใช้ร่วมงานกับ Smart Remote ได้นะครับรวมถึง GoPro App ผ่านแอปพลิเคชันโทรศัพท์ ยังมีนะครับซึ่งกล้องตัวนี้สามารถเปิด Wi-Fi ได้นะครับก็คือ Wireless Connection ตามนี้นะครับก็คือเลือกเปิดปิด Wi-Fi ได้เวลาคุณจะ sync กับโทรศัพท์นั่นเองนะครับ Preference ก็เป็นการตั้งค่าตัวเครื่องทั่วๆไปนะครับไม่มีอะไรมากมาย แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับพออัปเดตมาเป็นเฟิร์มแวร์ Hero 5 แล้วเนี่ยเราสามารถเปิดในเรื่องของ GPS ได้เนี่ยคือของดีเลยครับใครที่ชอบทำคลิปมอเตอร์ไซค์นะครับอยากจะมีเข็ม GPS ขึ้นเท่ๆเนี่ยก็กด on ไว้นะครับเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็รอ GPS มันจับสักแป๊บหนึ่งหลังจากนั้นก็พร้อมใช้งานนะครับมันจะมีGPS ขึ้นตรงนี้แต่ตอนนี้มันยังไม่จับนะครับเพราะเราเพิ่งเปิดก็แนะนำว่าเปิดแล้วก็รอจนกว่าสัญลักษณ์มันจะขึ้นเป็นสีขาวนะครับถึงจะใช้งาน GPS ได้เวลาคุณเอามาเข้าโปรแกรมหลังจากที่เอากล้องเมม GoPro เนี่ยมาเสียบกับคอมนะครับมันก็จะเด้งโปรแกรมมาก็ไปโหลดโปรแกรมกันได้นะครับโหลดได้ที่หน้าเว็บ GoPro เลยส่วนเรื่องของซ้ายสุดนะครับก็จะเป็นโหมดวิดีโอต่างๆนะครับก็มีให้เลือกเยอะครับการถ่ายโหมดกลางคืนในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งก็มีมาให้เหมือนกันนะครับรวมถึงพวก Time Lapse ต่างๆนะครับก็มีมาให้สามารถถ่ายได้แต่ว่าตัวนี้ไม่สามารถถ่ายวิดีโอ slow motion ได้นะครับผมตามนี้นะครับโอเคครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า accessory ตัวนี้มันสามารถใช้ร่วมกันกับ GoPro 5 GoPro 6 รวมถึง GoPro 7 ได้นะครับมันก็เลยผมว่ามันเลยเป็น GoPro ที่น่าเล่นตัวหนึ่งแล้วมันก็แอบจะเป็น GoPro นอกกระแสด้วยนะครับคนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำนะครับบางคนผมไปถามเพื่อนเนี่ยรู้จัก GoPro 2018 ไหมเขาก็จะงงเฮ้ยรุ่นไหนวะอะไรเงี้ยแต่ที่จริงคือมันออกมาสักพักระยะใหญ่ๆแล้วนะครับซึ่งตอนที่ราคาเปิดตัวในประเทศไทยตอนมันมาใหม่ๆนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 7,200 ถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมได้มาตอนมันลดราคานะครับเหลือ 6,400 ก็เป็นเครื่องศูนย์ไทยเมนทาแกรมนะครับตลาดมือ2เนี่ยราคาอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองซึ่งใครที่อยากจะได้กล้องนะครับ Action Cam มาถ่าย vlog นะครับถ่ายติดหมวกกันน็อกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งคุ้มมากๆนะครับสำหรับใครที่มีงบประมาณจำกัดนะครับ GoPro ตัวนี้มันเลยเป็น GoPro ที่น่าเล่นมากๆตัวหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนถ้าถามว่าอ้าว GoPro ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับผมบอกเลยว่า GoPro Hero 2018 ที่อัพเฟิร์มแวร์เป็น Hero 5 นะครับเหมาะกับคนที่อยากจะเข้าวงการ GoPro แต่เหมือนกับว่าแบบอยากจะลองชิมลางอะครับว่าเอ้ย GoPro เป็นยังไง GoPro แบบใช้งานดีหรือเปล่าอะไรต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่าลอง GoPro Hero 2018 ก็ได้นะครับเนื่องจากราคามันเนี่ยจับต้องได้แล้วก็การใช้งานจริงๆของมันเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับในเรื่องของการใช้งานใครที่เอามาถ่าย vlog ถ่าย ติดหมวกกันน็อกต่างๆเนี่ยผมว่าเหมาะมากๆนะครับแต่อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับว่า GoPro Hero 2018 จะสามารถต่อวิดีโอไมค์แยกได้หรือเปล่า ซึ่งถ้าใครรู้ก็รบกวนคอมเมนต์ด้วยนะครับ จะขอบคุณเป็นอย่างมากเลย ซึ่งอันเนี้ยผมไม่ทราบนะครับ เพราะว่าตอน Hero 2018 ออกมาจริงๆเนี่ยตามสเปคเดิมเฟิร์มแวร์เดิมของมันเนี่ยไม่สามารถต่อไมค์แยกได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดด้อยอีกหนึ่งจุดนะครับ แต่พออัพเป็นเฟิร์มแวร์ 5 เนี่ยไม่ผมไม่รู้จริงๆว่าต่อได้หรือเปล่า เพราะว่าส่วนตัวผมไม่ได้มี adapter converter ของ GoPro นั่นเองนะครับ เลยไม่สามารถที่จะ test ได้ว่ามันต่อไมค์แยกได้หรือเปล่า แต่ว่าไมค์ built-in นะครับของตัว GoPro ตัวนี้ก็ทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับ การใช้งานถ้า เอาไปใช้งานในเรื่องของถ่าย vlog แบบวิวทิวทัศน์นะครับ ไปเดินป่าเดินเขานะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เสียงไมค์โอเค เก็บได้ดีมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนถ่ายแบบ ไปงานมอเตอร์โชว์ไปสถานที่ที่คนเยอะๆ แล้วมันต่อไมค์ built-in ไม่ได้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยไม่ค่อย work แล้ว เพราะว่ายังไงพอเราไม่สามารถต่อไมค์แยกได้เนี่ยไมค์ built-in มันก็ทำงานได้ไม่ดีเท่าไมค์แยกแน่นอนนะครับ เวลาเราไปใช้งานที่คนมันเยอะๆ เสียงดังๆ noise เยอะๆเนี่ยยังไงมันก็ไม่ดีนะครับ ไม่ work แต่ว่าเหมาะนั่นแหละครับ บอกคนที่ถ่าย vlog ท่องเที่ยวทั่วๆไปนะครับ อยากได้กล้องสักตัวก็ถือว่าดี โอเค เดี๋ยวผมให้ไปดูคุณภาพที่ผมไปลองอัดกันมาครับ
นะครับ ตอนนี้ก็เดินอยู่ข้างถนนนะครับ เสียงที่ได้จาก GoPro เป็นยังไงบ้างครับ เสียงคมชัดดีไหม ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ไม่ได้เกร็งแขนไม่ได้อะไรนะ เดินแบบปกติแล้วก็พูดเสียงปกตินะครับ ไม่ได้ตะโกนหรือ พูดเสียงเบาแต่อย่างใด เสียงรถวิ่งผ่านเสียงเป็นยังไงบ้าง รับได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลอง วิ่งนิดนึงแล้วกัน เพื่อดูว่ากันสั่นเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมเปิดโหมดกันสั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองวิ่งแป๊บนึง คุณภาพเป็นไงบ้างครับสำหรับกันสั่น ก็คิดว่าน่าจะดีพอสมควรนะ ไม่น่าจะแย่มากนะครับ นี้อัดที่ความละเอียด 4K 30 fps นะครับ เดินข้างถนนนะ ตอนนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับ เดี๋ยวเรา เดินไปเรื่อยๆแล้วกัน ดูว่ากันสั่นเป็นยังไงนะครับ อันนี้ถือกล้องปกติเลยนะ ถ่าย 4K เนี่ยมันไม่สามารถเปิด ในเรื่องของ stabilization ในตัวกล้องได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกันสั่นมันจะทำงานได้ไม่ดีแน่นอน ถ้าเทียบกับ ตัวอื่นนะครับ ก็การเก็บเสียง อันนี้อย่างที่ผมบอกครับว่ามันใช้ไมค์แบบ built-in การเก็บเสียงที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ
นั่นแหละครับก็คือวิดีโอที่ผมลองไปเก็บ footage มาให้ชมนะครับ คุณภาพไฟล์การเก็บ HDR ต่างๆ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับ Hero 2018 ที่อัพเฟิร์มแวร์เป็น Hero 5 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะกับคนที่อยากเล่น GoPro เป็นตัวแรกมีงบประมาณจำกัดนะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ2อาจจะเหมาะกับนักเรียนนะครับที่หัดทำ vlog ต่างๆ อยากได้กล้อง Action Cam ที่ใช้งานง่ายนะครับก็เหมาะเหมือนกันนะราคาไม่แพงนะครับแล้วก็ได้แบรนด์ระดับ GoPro ด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นแบรนด์ระดับต้นๆของกล้อง Action Cam ในยุคปัจจุบันนะครับ ผมว่า เหมาะกับคนที่อยากได้กล้องมาเป็นกล้องรองด้วยนะครับนอกจากเป็นนักเรียนนักศึกษาแล้วอยากใครที่มี GoPro 7 เป็นเครื่องหลักอยู่อยากได้กล้องรองเปลี่ยนหลายๆมุมเนี่ย GoPro ตัวนี้ก็โอเคนะเพราะว่ามันไม่ต้องสนใจเรื่องไมค์อยู่แล้วนะครับพอมาเป็นกล้องรองมันก็ใช้ไมค์จากตัวหลักแทนเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เอามาเป็นกล้องรองเวลาถ่าย multi camera เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยคุณภาพไฟล์ใช้ได้ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการพรีวิวนะครับเรียกว่าพรีวิวแล้วกันสำหรับเจ้าตัว Hero 2018 ที่อัพเฟิร์มแวร์เป็น Hero 5 นะครับสำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ